โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้มาอยู่เกม Among Us ใน EP ที่ 6 นะครับผม บางคนน่าจะถามว่าทำไมไม่เล่น Minecraft สักทีนี่ เพราะว่า ตอนเช้านะครับผมฝนตกแรงมากเลยอะ แล้วฟ้าร้องด้วยเรา อันไม่อัดเราอัดคลิปไม่ได้นะครับผม อย่างนี้แหละ เราอัดคลิปไม่ได้ นะครับผม อ่ะ เริ่มกันเลย ฆาตกรสามคนเหมือนเดิม โอเค โอเค เราสีเขียว เขียว โอเค ดูซิว่าเราจะได้เป็นฆาตกรหรือเปล่า <laughs> รอไป รอไป ไม่มีคนออกด้วย แสดงว่าเราต้องเป็นฆาตกรแน่เลย ว้าวว้าว ทำไมนานโหลดจัง โอเคมาแล้ว เห็นอัปเปล่าเราเป็นได้เป็นฆาตกรแล้วนี่ ฮ่าฮ่า เจ้าอมองอัสตัว อือฮึ ไม่อย่าออกนะอย่าออก อย่าออก เออเออเออ ทำไมไม่มีคนเลย โอ้ สีแดงมาซะด้วย โอ้โห <laughs> เฮ้ย ตายสองคน บ้าทำไมตายเยอะจัง ทำไมตายเยอะจัง เฮ้ย ทำไมผีพูดได้ เฮ้ย ตรงเดะเลย สีส้ม อือหือ แล้วว่าสีน้ำตาลนะ รอไป ตอนนี้ยังไม่มีใครพิมพ์เลย อ้าว รอเรา โอ้ ตรงนี้แน่แหละ ดูดีดิ อ้าว ไปแล้วครับ หนึ่งคน อ้าว เฮ้ย เรายังไม่ได้ฆ่าใครเลยนะ รออีกหนึ่งตาครับผม รออีกหนึ่งตา ตอนนี้ฆาตกรหนึ่งคน ตอนนี้ฆาตกรสองคนแล้ว นี่มองที่มุมซ้ายนะครับผม มุมซ้ายบนบรรทัดที่ 3 นะครับผม เห็นไหม มันจะมีวงเล็บโดดเด่นอยู่นั่นแหละ ตอนนี้มีฆาตกรสองคนนะครับ ถ้าเข้ามาอีกหนึ่งคนมั้ง หรือสองคน ก็จะเป็นฆาตกรสามคนนั่นเองนะครับ และอันพวกนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ตอนนี้นะครับผม คนทยอยออกไปเรื่อยๆ นะครับผม ตอนนี้ไม่รู้ว่าเราจะออกไปหรือไม่ออกไปดี เราต้องรอดู แล้วว่าเราออกไปดีกว่า เราว่าไม่ต้องออกไปดีกว่า เพราะว่าคนเพิ่มมาเรื่อยๆ แล้วนะครับ ตอนนี้นี่ ตอนนี้เก้าคนแล้ว ตอนนี้ฆาตกรเหลือมีสามคน ทำไมเขายังไม่เริ่มสักที ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้คนมี 14 คน มี 15 คน ตอนนี้เกมเริ่มแล้ว ว้าว ทำไมเริ่มเร็วจัง เรารอตั้งนาน รอไป รอไป เราต้องมารออันนี้อีก โอ้ my god แล้วว่าเราเล่นตานี้ก็น่าจะพอแล้วแหละ เย้ ได้เป็นอีกแล้วจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าวว้าวเราได้เป็นอีกแล้ว ไปตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยทุกคนทุกคนรีบไปทำเคส อะไรวะ วอตตรงไหน โอ้ ตอนนี้คนออกไปแล้วนี่หนึ่งคนนี่ ตอนนี้เราอัดเวลา 1 ทุ่ม 9 นาที อ้าว เย้ เราไม่รู้ว่า จะโหวตใคร ไม่ใช่นะ เราต้องไปทำเคสแล้วทุกคน เราต้องไปทำ quest นี่ ต้องไปทำ quest เฮ้ย เฮ้ย ใครตายนี่ <laughs> สีน้ำเงิน จะออกจากตรงนี้ได้ไง ฮะ โอเค โอเค เออ เอาใครดีนะ เฮ้ย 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 เอาคนไหนคนนี้ก็แล้วกัน น้าว ฆาตกรชนะครับผม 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 ก็โหดนะครับผม ก็โหดอ่ะ เล่นอีกตาหนึ่งก็พอ เล่นอีกหนึ่งตาครับผม หนึ่งตาครับผม <coughs> แปดคนแล้ว ลงมาอีกหนึ่งคนก็เป็นสามคนนี้ 10 12 แล้ว 13 แล้ว 14 แล้ว 15 แล้ว โอ้โห เร็วจังเลยติ นี่นะ ตอนประมาณเนี้ย ฝนไม่ตก จุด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  จุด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  โอ้ แล้วมันได้เป็นฆาตกร ใครจะเป็นฆาตกร ทำอะไรกันทุกคน ก็จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว โอ้ เราต้องไปทำเควส เฮ้ย โอ้ no ใครอะ DUM BUM BUM คนนี้ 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 พิมพ์ไปก็ไม่มีใครเห็นอยู่ดี ออกก็แล้วกัน นะครับผม อ้าว ค้าง ค้างจังหวะนี้ อ่ะ โอเคทุกคน กับคลิปนี้นะครับผม ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับผม บาย